มาดูความเคลื่อนไหวของมาซาทาดะอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับล่าสุดก็โพสต์ลงไปในโซเชียลส่วนตัวนะครับส่งสัญญาณถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยให้เข้ามาร่วมเชียร์อย่าไปแอนตี้อย่าอะไรเลยนะครับร่วมเชียร์นักเตะในสนามแม้ว่าจะไม่มีเขาเป็นผู้ฝึกสอนแล้วก็ตามนะครับ ส่วนประเด็นในเรื่องการปลดช้างศึกเนี่ยก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรล่าสุดเนี่ยมาซาทาดะอิชิอิก็โพสต์ลงในสตอรี่ของเขานะครับก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแห่งราชอาณาจักรไทยเชื่อว่าในช่วงเวลาของความโศกเศร้าประเทศไทยจะสามารถกลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ผ่านมาแล้วหลายวันนับตั้งแต่พวกเราทีมงานของเราได้รับแจ้งถึงการยกเลิกสัญญาผมมั่นใจว่าหลายคนคงจะประหลาดใจและผิดหวังกับการเปลี่ยนแปลงผู้ฝึกสอนครั้งนี้ เราทุกคนมีเป้าหมายใหญ่อยู่ในใจอย่างหนึ่งก็คือการพาทีมชาติไทยไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2030 นะครับเป้าหมายนี้ไม่ใช่แค่ความฝันของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความฝันของคนรักฟุตบอล ฝันของทุกคนในประเทศไทยและนี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดและให้นักเตะในสนามได้ยินเสียงเชียร์พวกเขาในการแข่งขันกับศรีลังกาในเดือนพฤศจิกายน และการแข่งขันกับเติร์กเมนิสถานในเดือนมีนาคมปีหน้า เราจะสู้ในสนามผมอยากให้นักเตะได้ยินเสียงของทุกคนในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกันทุกครั้งที่ผมได้ยินการสนับสนุนจากพวกคุณนักเตะจะก้าวเดินต่อไปอีก 1-2 ก้าวผมเห็นวิธีการก้าวไปข้างหน้าหลายต่อหลายครั้งตัวผมเองมีความรู้สึกที่แข็งแกร่งทุกครั้งผมสามารถรักษามันไว้ได้แต่ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องรวมใจกันก้าวไปข้างหน้าสมาคมนักเตะกองเชียร์ ผมจริงจังที่จะ ทำให้ฟุตบอลไทยแข็งแกร่งขึ้นในทิศทางเดียวกันลองคิดดูนะครับ เพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้เห็นธงชาติไทยไปอยู่ในสนามของฟุตบอลโลกนะครับอันนี้ก็เป็น คำกล่าวของมาซาทาดะอิชิอินะครับก็ไม่ได้ เจ็บแค้นนะครับยังเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยเขาก็ยังมีข่าวนะครับว่ายังจะมาเป็นโค้ชให้กับสโมสรในบ้านเราหรือเปล่าตอนนี้ก็มีข่าวอยู่กับ BG ปทุมมีข่าวอยู่กับชลบุรี FC ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับมาซาทาดะอิชิอิ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN